สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่15มีนาคมปีพุทธศักราช2565นะครับเราเจอกันสายๆแบบนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ครับจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับว่ากันในเรื่องของ ธุรกิจการฝึกอบรมซึ่งดูเหมือนว่าจะกลายเป็นธุรกิจที่ สามารถต่อยอดได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพแล้วก็ทักษะของแรงงานแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณกิตติศักดิ์กวีกิจมณีนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของ มาตรการยกเว้นภาษีการระดมทุนให้กับสตาร์ทอัพของไทยเรานะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชินาวุฒิชินประยูรผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลในช่วงแหล่งงานนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกสินเชื่อ GSB for BCG Economy นะครับซึ่งสินเชื่อนี้จะเป็นสินเชื่อที่เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีการให้บริการหรือว่ามีการบริหารจัดการเพื่อเป็นการตอบโจทย์โมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือว่า BCG โมเดลนะครับโดยถ้าผู้ที่ขอสินเชื่อเป็นนิติบุคคลจะไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาจะจำกัด คือต้องขอสินเชื่อขั้นต่ำ1ล้านบาทขึ้นไปนะครับอัตราดอกเบี้ยในช่วง2ปีแรกจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่อยู่ที่ร้อยละ 3.99 ส่วนการผ่อนชำระนะครับสามารถชำระคืนได้นาน10ปีด้วยกันในช่วง2ปีแรกเป็นการปลอดชำระเงินต้นด้วยนะครับส่วนการ ค้ำประกันนะครับสามารถที่จะใช้หลักทรัพย์เป็นสมุดเงินฝากออมสินก็ได้หรือเป็นสลากออมสินพิเศษก็ได้เป็นพันธบัตรเป็นที่ดินและธนาคารตลอดจนโฉนดที่ดินหรือว่าคอนโดมิเนียมมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันหรือว่าจะให้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.ร่วมค้ำประกันก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ คุณฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินรถออมสินจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวน อบรมออนไลน์นะครับ ในหลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์สปาและความงามสร้างมูลค่าเพิ่มจากกาแฟนะครับโดยเป็นการอบรมผ่านระบบ Zoom และก็ YouTube Live นะครับ โดยจะ มีขึ้นระหว่างวันที่ 17 มีนาคมถึงวันที่ 18 มีนาคม 2565 นี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนอบรมออนไลน์ผ่านระบบ Zoom แล้วก็ YouTube Live นะครับในหลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์สปาและความงามสร้างมูลค่าเพิ่มจากกาแฟนะครับซึ่งการอบรมดังกล่าวนั้นจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 17 มีนาคมถึงวันที่ 18 มีนาคม 2565 นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้เปิดอบรมหลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์สปาและ ความงามสร้างมูลค่าเพิ่มจากกาแฟนะครับซึ่งผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าอบรมได้คำถามคือวันที่อบรมเนี่ยจะเป็นวันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 14 มีนาคมจากจังหวัดราชบุรีนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณจำนองต่อมแสงด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณกิตติศักดิ์กิจมณีกวีกิจมณีนะครับนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS นะครับเรื่องของธุรกิจการฝึกอบรมนะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่น่าสนใจแล้วก็จะมีส่วนในการช่วยให้เศรษฐกิจไทยเราเติบโตอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกิตติศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเราศึกษาเรื่องนี้เรามีที่มาที่ไปยังไงครับคุณกิตติศักดิ์ฮะ
ก็คือเราสนใจเทรนด์เรื่องนี้นะครับเนื่องจากเห็นว่า
ครับ
ธุรกิจฝึกอบรมเนี่ยก็จะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่จะช่วย ยกระดับการฟื้นฟูการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในบ้านเรานะครับแล้วก็จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงธุรกิจฝึกอบรมเนี่ยมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เวลาที่เรานึกถึงเรื่องการพัฒนาบุคลากรเนี่ยเราก็มักจะนึกถึงมหาวิทยาลัย นึกถึงวิทยาลัยอาชีวศึกษาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วธุรกิจฝึกอบรมเนี่ยก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากเหมือนกันที่จะเข้ามาช่วยในการ
ครับ
reskill up skill แรงงานครับ
ครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
ก็จริงๆแล้วถ้าเราดูจากการสำรวจนะครับอย่างของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาก็มีการไปสำรวจว่า
ครับ
ประชากรที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาใช้บริการฝึกอบรมจากที่ไหนก็พบว่า
ครับ
75% เนี่ยก็คือยังใช้จากภาคเอกชนเป็นหลักนะครับ
อืม
แล้วก็เทรนด์ของเรื่องการฝึกอบรมเนี่ยคือจริงๆแล้ว ธุรกิจ กิจการต่างๆเนี่ยเขาก็มีการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรให้สามารถทำงานได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเทรนด์หลายๆอย่างที่มันเข้ามาทำให้ รูปแบบของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
อืม ฮะ
อย่างเช่นองค์กรธุรกิจเนี่ย จากนี้ไปจนถึงอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลขั้นแนวหน้าเนี่ยเข้ามาใช้ในองค์กรเพื่อที่จะยกระดับการทำธุรกิจ
อืม ครับ
มากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆเรื่องของโควิดเนี่ยมันก็มาเป็นตัวเร่งให้เกิดตรงนี้ได้เร็วขึ้นด้วยเหมือนกัน
ครับ ตัวเร่งอืม ใช่ฮะ
ดังนั้นถ้าเทคโนโลยีถูกใช้ในภาคธุรกิจแล้วธุรกิจเองก็ต้องหาคนที่เก่งในเรื่องเทคโนโลยีตรงนั้นเข้ามาทำงานด้วยเหมือนกันซึ่งจะหาจากไหนถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ต้องมีการฝึกอบรมนะครับ
อืม ครับ
หรือว่าเทรนด์ของอย่างเรื่องGreen Economy นะครับหรือว่ากระแสเศรษฐกิจสีเขียวซึ่งตรงนี้มันก็จะเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจ
ครับ
ต่างๆให้คำนึงถึงประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่ก็จะเปลี่ยนผ่านจากการใช้
อ่าครับ
พลังงานฟอสซิลก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้เป็นพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นก็แน่นอนว่าเราก็ต้องการคนที่มีองค์ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีไฟฟ้าเรื่องของแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ฮะ ครับ อืม
หรือว่าอีกเทรนด์หนึ่งที่สำคัญก็คือเราเรียกว่า multi stage life นะครับก็
ครับ
ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือเมื่อก่อนเนี่ยการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยจะมี3ขั้นนะครับก็คือเรียนทำงานแล้วก็เกษียณ
ครับ
แต่ว่า multi stage life เนี่ยมันเป็นรูปแบบของชีวิตที่เราไม่สามารถที่จะแบ่งได้ชัดเจนว่าแต่ละช่วงของชีวิตเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นกี่ขั้นกี่ขั้นแต่ว่ามันอาจจะมีการซ้อนทับกันในแต่ละช่วงอย่างเช่นจะมีช่วงที่คนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเพราะว่าอยากที่จะต้องการเปลี่ยน
ครับ อ๋อ ฮะ
skill นะครับ
อ่าครับ
สร้างทักษะใหม่ๆให้กับตัวเองหรือบางคนอาจจะทำงานหลายๆ job ไปในเวลาเดียวกัน
ครับ
หรือแม้แต่คนที่เกษียณแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะทำงานแบบที่เป็นงานง่ายๆหรือว่าเป็นงานอิสระเพื่อที่จะตอบความต้องการของตัวเองเป็นต้น
อืม ครับ
คำว่า multi stage life ก็สื่อให้เห็นถึงชีวิตหลายช่วงแบบนี้นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือพอคนเรามีอายุที่ยืนนานมากขึ้นเนื่องจากวิทยาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าไปเนี่ยแปลว่าคนเราก็จะต้องทำงานนานขึ้นแล้วก็ต้องมีการ
อืม
reskill
ครับ
ตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อให้ตอบโจทย์ของการทำงานก็เลยเป็นที่มาของความสำคัญว่าต้องมีการพัฒนาทักษะเนี่ยอย่างต่อเนื่องไปตลอดช่วงชีวิต
อืม ครับ
ครับ
ครับอย่างนี้บริษัทที่เขาจะทำธุรกิจด้านนี้เนี่ยเขาจะต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อนฮะ
จริงๆแล้วบริษัทเหล่านี้เนี่ยมักจะมีฐานเดิมเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญเรื่องการพัฒนาทรัพยากรบุคคลอยู่แล้วเขาก็จะมีทั้งธุรกิจที่จัดฝึกอบรม
อ๋อ ครับ
จัดสัมมนาหรือว่าอาจจะเป็นพวกที่รับจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่อง
อีเวนต์อะไรพวกเนี้ย
อย่างเช่นเวลาใช่ใช่ใช่ครับฮะเกี่ยวกับเวลาที่สมมุติหน่วยงานของคุณจะมีไปทำรีทรีตข้างนอกเขาก็จะต้องมีการจ้าง
ฮะฮะ
กลุ่มเหล่านี้แหละธุรกิจเหล่านี้แหละมาช่วยในการจัดกิจกรรมละลายพฤติกรรมให้กับคนในองค์กรซึ่งจริงๆแล้วธุรกิจฝึกอบรมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่อยู่ในเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
ก็ถ้าจะเริ่มอย่างไรเหรอฮะคือจริงๆอย่างที่เรียนไว้ก็คือจริงๆเขามีฐานเดิมอยู่แล้ว
ใช่ใช่
คือเขาก็อาจจะมีพวกหลักสูตรอะไรพวกนี้ต่างๆอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการปรับตัวนะครับให้สอดรับกับเทรนด์ในปัจจุบันที่ผมได้เรียนไปข้างต้นนะครับ
อืม ครับนั่นดิฮะทีนี้ว่าประธานโทษคุณกิติศักดิ์คือกำลังสงสัยว่าแล้ววิธีคิดในการที่จะหาหัวข้อหาอะไรมาอบรมตลอดจนการสร้างหลักสูตรการอะไรจะมีอะไรสารพัดอย่างเนี่ยมันต้องเขาจะต้องมานั่งคิดเองหรือเปล่าหรือว่ามันควรจะมีอะไรที่เป็นถึงกระตุ้นให้เขาต้องคิดตรงนี้ฮะ
ครับ ครับคือจริงๆแล้วหน่วยงานภาครัฐเองก็เคยได้มีการสำรวจเอาไว้แล้วนะครับว่า
ครับ
ในอนาคตเนี่ย skill อะไรทักษะอะไรที่จะเป็นที่ต้องการในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมเพราะภาครัฐเองจริงๆเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเขาอยากจะ
อืม
สร้างอุตสาหกรรมเป้าหมายอุตสาหกรรมอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ก็ได้มีการสำรวจว่าแล้วแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยต้องการทักษะอะไรหลายๆทักษะเนี่ยเป็นทักษะแห่งอนาคตที่จริงๆภาคธุรกิจเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีตรงนั้นนะครับ
อืม
ดังนั้น คนที่ทำธุรกิจฝึกอบรมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับว่าที่หน่วยงานภาครัฐก็อย่างเช่นกระทรวงอวกระทรวงการอุดมศึกษาเนี่ยเขาก็เคยมีการสำรวจเอาไว้ซึ่ง
ครับ
Krungthai เองก็เอามาใช้อ้างอิงตรงนั้นไว้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น
อืม ฮะ
อุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคตนะครับก็อาหารแห่งอนาคตก็รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปอย่างเช่นจะต้องเป็นอาหารที่เน้นเรื่องของ
อ๋อ
การใส่ใจสุขภาพนะครับต้องตอบโจทย์สุขภาพรายบุคคลให้ได้มีนวัตกรรมมีการออกแบบที่ดูแล้วทันสมัยนะครับซึ่งกลุ่มนี้เขาก็จะต้องการคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
การออกแบบอาหารเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมอาหารหรือว่าต้องมีทั้งความรู้เกี่ยวกับ
อืม
กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับอาหารและยาเป็นต้นนะครับ
ครับ ครับแสดงว่าก็ต้องมานั่งคุยกันในรายละเอียดหมายถึงว่าถ้าเกิดใครจะจ้างใครทำหัวข้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจำเป็นไหมครับว่าจะต้องโอ้โหต้องลงรายละเอียดไปถึงว่าใครจะมาเป็นวิทยากรจะอบรมเนื้อหาทิศทางอะไรเป็นยังไงในรายละเอียดต้องจำเป็นต้องทำขนาดนั้นเลยไหมฮะ
จริงๆจริงๆควรจะต้องได้ครับแล้วก็
ตรงไหน
<laughs> จริงๆเป็นสิ่งที่ภาคธุรกิจที่เขาเป็นลูกค้าของการฝึกอบรมเนี่ยเขามองหาด้วยนะครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
สิ่งที่องค์กรมองหาเนี่ยคือเขามองหาcorporate training หรือผู้ให้บริการฝึกอบรมที่เข้าใจบริบทความต้องการขององค์กรนั้นๆอย่างแท้จริงแล้วก็
อ่าอ่า ตอบโจทย์นะครับง่ายๆ
สามารถใช่ครับสามารถเข้ามาช่วยออกแบบการฝึกอบรมได้ตั้งแต่ต้นจนจบก็คือตั้งแต่
อืม ครับ อ๋อ
ออกแบบเลยว่าถ้าองค์กรนี้เขาต้องการที่จะตั้งเป้าหมายองค์กรเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะต้องการคนแบบไหนก็ต้องไปดีไซน์ร่วมกันแล้วก็ในช่วงของการฝึกอบรมเนี่ยอบรมเสร็จแล้วก็ต้องมีการติดตามผลด้วยว่าทักษะหรือว่าองค์ความรู้ที่ได้นั้นเนี่ยมันถูกยกระดับขึ้นไปได้จริงหรือเปล่า
ฮะฮะ ครับ อืม อืม ครับ
สุดท้ายแล้วก็ต้องติดตามไปต่อด้วยว่าแล้วทักษะนั้นเนี่ยถูกนำไปใช้จริงเพื่อสร้าง Impact ให้กับองค์กรนั้นได้อย่างเป็นรูปธรรมไหมนะครับ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นผู้ประกอบการรายหนึ่งที่เคยไปสัมภาษณ์มานะครับก็
ครับ
อยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตนะครับก็ผลิตเป็นแบบเป็นพวก กระป๋องนะครับแพ็กเกจ
กระป๋อง
ฮะกระป๋องสำหรับใส่อาหารอะไรพวกนี้ครับ
ฮะฮะฮะ
ก็เขาก็ต้องมีการอบรมพนักงานขายของเขานะครับซึ่งวิธีการที่เขาอบรมเนี่ยคือครูฝึกนะครับก็ต้องมานอกจากให้การฝึกอบรมแล้วเนี่ยจะต้องมาร่วม
ครับ
meeting นะครับ
ครับ
กับพนักงานคนนั้นพร้อมๆกับลูกค้าเพื่อที่จะประเมินว่าพนักงานขายคนนั้นเนี่ยมีทักษะที่ได้รับการพัฒนาขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการให้
อืม ครับ
feedback ไปนะครับ
อืม
ซึ่งก็ผลปรากฏว่าทำให้ยอดขายของโรงงานนั้นเนี่ยก็สูงขึ้นจน
ฮะ
ผลิตตามออเดอร์ไม่ทันเลยแต่ว่าการทำงานแบบนี้คือมันต้องเป็นการทำงานร่วมกันอย่างเข้มข้นระหว่างเทรนเนอร์กับองค์กรที่เป็นลูกค้าครับ
อ๋อครับ นั่นดิครับเพราะว่าการออกแบบมันจะไปให้ผมจะใช้คำว่า organize ก็น่าจะได้นะฮะ
ใช่ครับก็เป็นอย่าง
ใช้ organize เป็นคนคิดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เพราะมันจะไม่ลงในรายละเอียดแต่เขาเรียก how to อะใช่ไหมครับกิตติศักดิ์ฮะ
ใช่ครับใช่ครับนะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะ how to จริงๆมันจะต้องมีคนที่สามารถที่จะรู้ว่าควรจะต้องให้อะไรกับผู้ที่มาเข้ารับการอบรมได้ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดคนที่มีฐานมีความรู้มีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาไปเปิดบริษัทขึ้นมา support ตรงนี้จะดีกว่าการที่บริษัทเฉยๆตั้งมาแล้วก็ไปหาคนมาอบรมไหมฮะยังไงฮะหรือมันขึ้นอยู่กับรูปแบบ
จริงๆก็สามารถทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ
ทำได้หมดเลยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับเพียงแต่ว่าองค์กรที่จะเป็นผู้ฝึกอบรมเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าเขาอยากจะมุ่งเน้นในเรื่องอะไร
อ่าครับครับ
คือต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ตัวเองอยากจะมุ่งไปเพราะว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการมองหาเนี่ยเขาไม่ได้มองหาผู้ให้บริการฝึกอบรมที่เป็นหลักสูตรแบบทั่วๆไป
ครับ อ่าครับ
แต่เขามองหาสิ่งที่เขาขาดดังนั้นผู้ฝึกอบรมเนี่ยต้องเก่งกว่าผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าอันนี้เป็นจุดยากเป็นจุดที่ยากมากนะ
อ๋อแน่นอน ใช่ครับเพราะถ้าไม่เก่งกว่าจะมันนั่นเองแต่มันมีเขาเรียกบางมันจะมีบางสาขาไหมฮะที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มันอบรมกันยากอ่ะคุณกิติศักดิ์ผมใช้คำว่าไงดี
อ่าครับเข้าใจครับคืออันนี้ต้องอธิบายก่อนว่า
<laughs> ฮะ
ทักษะเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ
คือ
ก็คือทักษะที่เกี่ยวกับการทำงานเป็นแบบทักษะเชิงเทคนิคนะครับ
อ่าครับ ทางเทคนิคนะฮะอืม
กับ ใช่ใช่ครับกับอีกทักษะด้านหนึ่งก็คือเราเรียกว่าเป็น soft skill ก็คือทักษะที่
อ่าครับ
ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมการทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรพวกนี้ครับ
ครับครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย soft skill เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องการมากนะครับแล้วก็มักจะใช้บริการจากผู้ให้บริการฝึกอบรมภายนอกนะครับจากการที่ได้ไปคุยกับผู้ประกอบการมา
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ อยากเสริมตรงนี้อืม
แต่ในขณะเดียวกันใช่ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากเพราะว่ามันจะวัดออกมาเป็นรูปธรรมค่อนข้างยากว่าเอ๊ะ
ใช่ใช่
อบรมแล้วจะมีทักษะ soft skill ที่มันดีขึ้นยังไงหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องอาศัยการเข้าไปติดตามร่วมกันอย่างใกล้ชิดในภายหลังนะครับ
นั่นเนี่ย โอ้โห
ฮะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายนะฟังแล้วไม่ง่ายแต่เอาละ
ไม่ง่ายใช่ครับ
มันก็ต้องฝ่าฟันกันไปถ้าเกิดจะพูดถึงวิวัฒนาการของมันเนี่ยธุรกิจประเภทนี้คุณกิตศักดิ์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ามันเริ่มมาจากเมื่อไหร่อะไรไงเอาเฉพาะในเมืองไทยนะฮะแล้วพัฒนามาจนถึงบัดนี้เนี่ยเราจะต่อยอดไปได้ยังไงต่อจากนี้ไปเนี่ยครับ
ครับก็อาจคืออาจจะเล่าเป็นประมาณว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยการฝึกอบรมมันก็จะ
อ่า
เป็นแบบ
อาจารย์มหาวิทยาลัยมา
รูปแบบเขาเรียกว่า traditional นะฮะใช่ใช่ก็คืออาจารย์มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษานะครับ
อืม ครับ
จริงๆแต่จริงๆก็มีพวกธุรกิจที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะทำแบบนี้แหละแต่ว่ามันก็จะเป็นการอบรมแบบสอนในห้องเรียนหรือว่าไปเรียนกันตาม
อืม
สถานที่เป็นแบบอาจจะเป็นโรงแรมห้องสัมมนาตามโรงแรมอะไรอย่างนี้นะครับ
ฮะ อ่าครับ
แต่ว่ารูปแบบเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมครับพอโควิดมันเข้ามาการเรียนเนี่ยมันก็ปรับเข้าสู่โหมดของการแบบออนไลน์มากขึ้นจากการเรียนที่เป็นแบบเราเห็นหน้ากันเนี่ยก็จะเป็นแบบ
ครับ
live course แบบที่ถ่ายทอดผ่านระบบออนไลน์หรือไม่ก็จะเป็นแบบไม่ได้เป็นแบบไลฟ์ก็มีนะครับก็คือเป็นวิดีโอที่อัดเป็นคลิปเอาไว้เสร็จแล้วก็ให้
อืม
ผู้ที่สนใจเนี่ยก็เข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตนเองได้คือเราจะเห็นวิวัฒนาการของสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้อะครับ
ครับ อืม
ที่ จะอยู่บนเว็บแล้วบนเว็บนั้นเนี่ยก็จะมี list ของหลักสูตรการเรียนรู้ที่ผู้ประกอบการหรือคนทั่วๆไปสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะฮะบางที่ก็ฟรีบางที่ก็เสียเงินนะครับ
ครับ อืม
ก็ รูปแบบเนี่ยก็จะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ
ฮะ
หรืออีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินก็คือคำว่า bite size learning นะครับ bite size learning ก็คือเป็นการเรียนรู้แบบที่บทเรียนถูกแบ่งออกเป็นระยะสั้นนะครับซึ่งแบบนี้มันจะเหมาะกับการเรียนออนไลน์ในยุคปัจจุบันเพราะว่าคนเราเนี่ยสมาธิกับการเรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้อยู่นานนะครับองค์กรเขาก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้
อืม ครับ ครับ
bite size learning เอามาอยู่บนเว็บขององค์กรเพื่อให้พนักงานเนี่ยได้เรียนรู้ความรู้ทั่วๆไปที่เกี่ยวกับการทำงานในองค์กรนั้นๆแต่ว่าแบ่งเป็นบทเรียนระยะสั้นๆนะครับ
อืม ครับ
หรือว่าอีกเทรนด์หนึ่งที่ก็กำลังมานะครับเราเรียกว่าเป็น boot camp นะครับ
ครับ
boot camp ก็จะเป็นแบบการระดมความเห็นเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่านวัตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งในเส้นทางของการระดมความเห็นมันก็คือการเรียนรู้
อืม
แล้ว boot camp เนี่ยจะถูกใช้อย่างมากในอุตสาหกรรมดิจิทัลเวลาที่เขาต้องการ
อืม
train โปรแกรมเมอร์ train คนที่มีความสามารถในการเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมต่างๆครับ
ครับ ครับอย่างนี้ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปสู่ธุรกิจนี้เนี่ยคุณกิติศักดิ์มีคำแนะนำไหมฮะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือต้องค้นหาให้ได้ก่อนว่า สาขาอะไรนะครับหรือว่าองค์ความรู้ในเรื่องอะไรที่เขาอยากที่จะมุ่งเน้นนะครับ
ครับ
คือธุรกิจฝึกอบรมเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าแล้วในระยะ 1-3 ปีข้างหน้าเนี่ยอะไรมันคือทักษะใหม่ที่เขาอยากที่จะให้ความสำคัญที่โลกเนี่ยจะกำลังจะให้ความสำคัญเราคิดว่าตลาดเนี่ยยังไม่มีผู้เล่นตรงนั้นสักเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวนะประทานโทษคุณกิติศักดิ์อันนี้เราคิดไกลกว่านั้นได้ไหมฮะหรือว่าไม่ควร มันเปลี่ยนแปลงง่ายเหลือเกินในทุกวันนี้
เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็ว
ใช่ใช่
ดังนั้นผมว่ากรอบ
<laughs> ก็เลยสงสัย
1-3 ปีเนี่ยน่าจะสมเหตุสมผลนะครับ
ครับ อืม
ยกตัวอย่างโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะฮะฮะ
ก็ทำให้หูโลกเนี่ยพลิกโฉมไปเลยภายใน2ปีใช่ครับ
โอ้แป๊บเดียวเอง ครับ
ข้อที่2ก็คือ วิธีการของการส่งมอบบริการฝึกอบรมเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปข้างต้นนะครับ ก็คือ
ครับ
ควรจะต้องเน้นของความครบวงจร แล้วก็นำไปสู่การสร้าง Impact ให้กับองค์กรได้นะครับ
อืม
แล้วก็ต้องหาความเชี่ยวชาญตลาดที่โดดเด่นเหนือคู่แข่งให้ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นคำแนะนำนะครับ คือกระทรวงการอุดมศึกษาเองเขามีการระบุFuture Skill Set ทักษะแห่งอนาคตที่รัฐบาลอยากจะส่งเสริมเอาไว้
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการที่ส่งบุคลากรมาอบรมใน Future Skill Set ตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี น
อืม
ั่นแปลว่าตรงนั้นเป็นตลาดของธุรกิจฝึกอบรม ถ้าธุรกิจฝึกอบรมสามารถที่จะ
อ๋อ
ทำ บริการฝึกอบรมที่สอดคล้องกับทักษะเหล่านั้นได้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีตลาดนะครับ น่าจะมีความต้องการของผู้ประกอบการตรงนั้นอยู่เยอะครับ
อืม ครับครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจจะเข้าสู่ธุรกิจนี้ทาง Krungthai ก็มีข้อมูลให้นะฮะเป็นการศึกษาเบื้องต้นนะฮะ
ครับผมครับ
ครับซึ่งดูแล้วแนวโน้มน่าจะเติบโตต่อจากนี้ไปไหมครับ
คือเราประเมินโดยอิงจากเป้าหมายที่สภาพัฒน์นะครับได้กำหนดเอาไว้คือเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ทางสภาพัฒน์ก็มีเป็นจัดทำเป็นร่างแผน เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 นะครับซึ่งคาดว่าจะประกาศใช้เป็นทางการภายในปีนี้นะครับ
ครับ
แล้วในร่างแผนเนี่ยก็มีการกำหนดเอาไว้ว่าจะพัฒนาทักษะของบุคลากรของประเทศไทยเนี่ยโดยยกระดับคะแนนดัชนีให้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ
อืม
เราเอาเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยเอามาประเมินนะครับว่าถ้าประเทศไทยอยากจะขยับไปให้ได้ที่อันดับเท่านั้นเนี่ยเราจะต้องเพิ่มมูลค่าของการฝึกอบรมให้ได้ประมาณถึง
อืม
60,000 ล้านบาทนะครับภายในปี
ครับ
2570 ซึ่งไอ้ตัวเลข 60,000 ล้านบาทนั่นแหละมันคือตัวเลขที่จะเป็นพื้นที่ของตลาดของการฝึกอบรมนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ธุรกิจฝึกอบรมเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญ
ครับ
และอีกประการหนึ่งก็คือในช่วงของโควิดที่ผ่านมามันทำให้โครงสร้างของอุตสาหกรรมนี่มันเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น
อืม
มีการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้มากขึ้น หลายอุตสาหกรรมอาจจะถดถอยลงนะครับอย่างเช่นการท่องเที่ยวก็อาจจะถดถอยลง
อ่า
ผู้ประกอบการต้องปรับตัวไปทำอย่างอื่นแทน
ครับ
ซึ่งการปรับตัวนั่นแหละก็เป็นเงื่อนไขที่มองว่า ต้องมีการสร้างคนเพื่อที่จะรองรับตรงนั้นและตรงนี้แหละก็จะเป็นโอกาสของธุรกิจฝึกอบรมครับ
อืม ครับแสดงว่าคนที่จะเข้าสู่วงการนี้เนี่ยจบสาขาอะไรมาก็ได้สิฮะเนี่ย
ถ้าเป็นคนที่ก่อตั้งธุรกิจเองเนี่ยคือจริงๆแล้วอาจจะจบสาขาอะไรก็ได้
ก่อตั้งธุรกิจอืม
แต่ว่า อาจจะต้องมีความสามารถในการสร้าง
อ่าฮะ
partner กับคนที่เขามีความเชี่ยวชาญต่างๆกันนะครับ
อ่านี่แหละนี่แหละ นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นคนที่เป็น partner ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเสมอไปมันสามารถคุยกันได้ตลอดถูกไหมฮะ
นะ ซึ่ง ใช่ใช่ครับ คือ Krungthai เองก็ได้ศึกษาไว้นะครับ
อืม
ว่าจริงๆ partner ก็มีลูกหลาย
หลากหลายรูปแบบ
กลุ่มนะครับ
ฮะฮะ
อาจจะเป็น partner ที่เป็น expert เชี่ยวชาญแต่ละสาขาแล้วเขาก็พร้อมที่จะเข้ามาสอน
ครับ
อาจจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นนักวิชาการ หรือผู้เชี่ยวชาญที่มาจากภาคอุตสาหกรรม
ครับ
หรือว่า partner ที่เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมนะครับ
อืม
อย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องการเขียนซอฟต์แวร์การฝึกอบรมนะครับ การทำ เขาเรียกว่าเป็น production studio นะครับก็คือถ่ายทำคลิปการฝึกอบรมยังไงให้มันดูน่าสนใจ
ครับ
อย่างเงี้ยก็สามารถไปหา
อืม
partner ตรงนี้มาได้นะครับหรือว่า
ครับ
partner ที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่เขาพร้อมที่จะเอาหลักสูตรฝึกอบรมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไปช่วยเผยแพร่ผ่านระบบออนไลน์ อันนี้ก็ถือเป็นอีก partner กลุ่มหนึ่งด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากนะครับคุณกิติศักดิ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณกิติศักดิ์กวีกิจมณีนะครับนักวิเคราะห์ศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS คุณฟังครับก็ฟังแล้วน่าสนใจนะใครที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจแบบนี้ ก็ต้องมีพื้นฐานอย่างน้อยสุดต้องรู้จักการบริหาร partner ให้ดีนะครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับจะเป็นช่วงแหล่งทุนวันนี้เรื่องของมาตรการยกเว้นภาษี เพื่อเป็นการระดมทุนในสตาร์ทอัพไทยเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณชินาวุฒิชินะประยูรผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ด้านเศรษฐกิจดิจิตัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิตัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิตัลในช่วงแหล่งทุนนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนเข้าอบรมออนไลน์ผ่านทาง Zoom แล้วก็ YouTube Live นะครับในหลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์สปาและความงามสร้างมูลค่าเพิ่มจากกาแฟ คำถามคืองานอบรมดังกล่าวเนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ